ฟังมากกว่าพูด คนฉลาดจะไม่พูดทุกอย่างที่คิด ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลไม่หยุดนิ่ง และโซเชียลมีเดียเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ การสื่อสารกลายเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิตในสังคม หลายคนอาจเชื่อว่าการเป็นนักพูดที่เก่งกาจ การนำเสนอความคิดได้อย่างฉะฉาน คือคุณสมบัติสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จและการเป็นที่ยอมรับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่มีปัญญาอย่างแท้จริงมักจะเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยมและเลือกที่จะไม่พูดทุกสิ่งที่คิด แนวคิดนี้ไม่ได้หมายถึงการเก็บงำความรู้สึกหรือเป็นคนที่ไม่แสดงออก แต่คือการใช้สติปัญญาในการคัดกรอง ไตร่ตรองและเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ในการสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะที่นำพาไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ที่ดีและการตัดสินใจที่รอบคอบ พลังของการฟัง กุญแจสู่ความเข้าใจและสติปัญญา การฟังไม่ใช่แค่กระบวนการทางกายภาพของการได้ยินเสียง แต่เป็นการทำงานของสมองที่ซับซ้อนเพื่อตีความ ทำความเข้าใจและประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening เป็นทักษะที่คนฉลาดให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาลที่การพูดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถให้ได้ 1. การได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและแม่นยำที่สุด เมื่อเราฟังอย่างแท้จริง เราจะเปิดรับข้อมูลทั้งหมดที่คู่สนทนาพยายามจะสื่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริง ความรู้สึก อารมณ์ หรือแม้แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูด การฟังที่ดีช่วยให้เราเก็บรวบรวมชิ้นส่วนของปริศนาได้ครบถ้วน ทำให้สามารถมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน แทนที่จะตัดสินใจจากข้อมูลที่กระจัดกระจายหรือคาดเดาเอาเอง ซึ่งบ่อยครั้งนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ลองนึกภาพสถานการณ์ในที่ประชุม หากเรามัวแต่คิดว่าจะพูดอะไรต่อไป เราอาจพลาดประเด็นสำคัญที่เพื่อนร่วมงานกำลังนำเสนอ ทำให้เราพลาดโอกาสในการสร้างสรรค์แนวคิดหรือหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ 2. การเข้าใจมุมมองและความหลากหลายทางความคิด ทุกคนมีประสบการณ์ชีวิตและชุดความคิดที่ไม่เหมือนกัน การฟังคือประตูที่เปิดไปสู่โลกทัศน์ของผู้อื่น ช่วยให้เราได้สัมผัสและทำความเข้าใจมุมมองที่แตกต่างออกไปจากของเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ครอบครัวหรือชุมชน การฟังช่วยลดอคติและเพิ่มความเห็นอกเห็นใจ ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และสร้างสรรค์มากขึ้น ไม่ใช่แค่การตอบโต้ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้น 3. การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง การเป็นผู้ฟังที่ดีคือการแสดงออกถึงความเคารพ และความใส่ใจต่อคู่สนทนา เมื่อผู้คนรู้สึกว่าความคิด ความรู้สึก และเรื่องราวของพวกเขาได้รับการรับฟังและให้คุณค่า พวกเขาก็จะรู้สึกได้รับการยอมรับ เกิดความเชื่อใจและผูกพันกับเรามากขึ้น นี่คือพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว เช่น เพื่อน ครอบครัว หรือความสัมพันธ์ทางวิชาชีพ เช่น เจ้านาย ลูกน้อง และเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อความสุขและความสำเร็จในชีวิต 4. การเพิ่มพูนความรู้และสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง โลกใบนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่มีความรู้ ประสบการณ์ และภูมิปัญญาที่เราสามารถเรียนรู้ได้ การฟังคือช่องทางสำคัญในการดูดซับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการฟังจากผู้เชี่ยวชาญในสาขาอาชีพต่างๆ การฟังเรื่องราวชีวิตจากผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งการฟังแนวคิดที่สร้างสรรค์จากคนรุ่นใหม่ การฟังทำให้เราเป็นเหมือนฟองน้ำที่ดูดซับความรู้ ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด และพัฒนาสติปัญญาของเราให้กว้างขวางและลึกซึ้งยิ่งขึ้น 5. การควบคุมอารมณ์ และลดความขัดแย้ง บ่อยครั้งที่เราพูดออกไปทันทีโดยไม่ทันยั้งคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความรุนแรงทางวาจาหรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การฟังอย่างใจเย็น ช่วยให้เรามีเวลาในการประมวลผลข้อมูลและอารมณ์ ก่อนที่จะตอบสนองออกไปอย่างมีสติและมีเหตุผลมากขึ้น การฝึกฟังยังช่วยให้เราสามารถจับสัญญาณของความไม่พอใจ หรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ของอีกฝ่าย ทำให้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ก่อนที่จะลุกลามใหญ่โต เหตุใดคนฉลาดจึงไม่พูดทุกอย่างที่คิด การเลือกที่จะไม่พูดทุกอย่างที่คิด ไม่ได้แปลว่าคนฉลาดเป็นคนเก็บกด ไม่สื่อสารหรือไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ตรงกันข้าม พวกเขาเข้าใจถึงอำนาจ และผลกระทบของคำพูด และเลือกที่จะใช้มันอย่างชาญฉลาด มีสติ และมีวัตถุประสงค์ คำพูดที่เอ่ยออกไปแล้ว ไม่สามารถเรียกคืนได้ เปรียบเสมือนลูกธนูที่พุ่งออกจากคันธนูแล้ว ไม่มีทางหวนกลับ ดังนั้น การไตร่ตรองก่อนพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. ป้องกันความผิดพลาดและความเสียหาย การพูดโดยไม่คิดอาจทำให้เราพลั้งเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควร พูดข้อมูลที่ผิดพลาดไม่ครบถ้วน หรือแม้กระทั่งความลับที่อาจสร้างความเสียหายต่อตนเอง องค์กรหรือบุคคลอื่นได้ คนฉลาดตระหนักดีว่าทุกคำพูดมีน้ำหนักและผลกระทบ การเก็บงำความคิดที่ยังไม่ผ่านการไตร่ตรองไว้ก่อน ช่วยให้พวกเขามีเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริง พิจารณาผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นและเลือกใช้ถ้อยคำที่เหมาะสม และปลอดภัยที่สุด ในการสื่อสาร 2. รักษาสิทธิส่วนบุคคลและควบคุมภาพลักษณ์ ไม่ใช่ทุกความคิด ทุกความรู้สึกหรือทุกเรื่องราวที่จำเป็นต้องถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ คนฉลาดรู้ขอบเขตของความเป็นส่วนตัวและเคารพพื้นที่ส่วนบุคคลของตนเอง พวกเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้ตนเองหรือผู้อื่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากได้ นอกจากนี้ การไม่พูดพร่ำเพรื่อยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นคนที่สุขุม น่าเชื่อถือ และมีความหนักแน่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญทั้งในชีวิตส่วนตัวและในอาชีพการงาน 3. เพิ่มคุณค่าและความน่าเชื่อถือให้แก่คำพูด หากเราพูดทุกอย่างที่คิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องสำคัญ คำพูดของเราอาจกลายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีน้ำหนักและผู้คนอาจไม่ให้ความสำคัญ เมื่อเราเลือกที่จะพูดอย่างระมัดระวังและพูดเฉพาะในสิ่งที่จำเป็น มีสาระหรือมีคุณค่า ทุกคำพูดที่เราเอ่ยออกมาจะมีความหมาย มีพลังและน่าเชื่อถือมากขึ้น ผู้คนจะรับฟังสิ่งที่เราพูดอย่างตั้งใจ เพราะพวกเขารู้ว่า เราไม่ได้พูดไปเรื่อยๆ แต่พูดในสิ่งที่สำคัญ ผ่านการคิดวิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว 4. ควบคุมสถานการณ์และทิศทางของการสนทนา การเป็นผู้ฟังที่ดีและไม่รีบร้อนที่จะพูด ช่วยให้คนฉลาดมีโอกาสสังเกตการณ์ประเมินสถานการณ์และทำความเข้าใจบริบทของการสนทนาได้อย่างถ่องแท้ พวกเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่าควรจะพูดอะไร เมื่อไหร่และอย่างไร เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หรือเพื่อให้การสนทนาเป็นไปในทิศทางที่ต้องการ การเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นทำให้พวกเขาสามารถวางกลยุทธ์ในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนกับการเล่นหมากรุกที่ต้องคิดล่วงหน้าหลายตา 5. หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นและประหยัดพลังงาน บางครั้งความคิดเห็นของเราอาจไม่ตรงกับผู้อื่น และการแสดงความคิดเห็นทุกอย่างอาจนำไปสู่การโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์และเสียเวลา คนฉลาดจะประเมินสถานการณ์และเลือกที่จะถอยห่างจากประเด็นที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่มีอะไรได้จากการโต้แย้งนั้น การเลือกที่จะเงียบในบางสถานการณ์ เป็นการประหยัดพลังงานทั้งทางกายและใจ และช่วยรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นไว้ การฝึกฝนทักษะการฟังและการเลือกที่จะพูด การจะเป็นผู้ฟังที่ดีและเลือกที่จะพูดอย่างชาญฉลาดนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ตลอดชีวิต 1. ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง ทิ้งสิ่งรบกวน วางโทรศัพท์มือถือ ปิดแจ้งเตือน และหันความสนใจทั้งหมดไปที่คู่สนทนา สบตา การสบตาแสดงออกถึงความสนใจและความเคารพ แต่ไม่จำเป็นต้องจ้องเขม็งจนอึดอัด สังเกตภาษากายและน้ำเสียง คำพูดบอกเล่าเรื่องราวส่วนหนึ่ง แต่ภาษากายและน้ำเสียงมักจะบอกเล่าความรู้สึก และสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดได้ดีกว่า ไม่ขัดจังหวะ ปล่อยให้คู่สนทนาพูดให้จบประโยค หรือจบความคิดของพวกเขาก่อนที่คุณจะแสดงความคิดเห็น หรือถามคำถาม สรุปความเข้าใจ หลังจากคู่สนทนาพูดจบ ลองทวนความเข้าใจของคุณในแบบของคุณเอง เช่น ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด คุณกำลังหมายถึง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจตรงกันและแสดงให้เห็นว่าคุณตั้งใจฟัง 2. ถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อตัดสิน ใช้คำถามปลายเปิด กระตุ้นให้คู่สนทนาอธิบายเพิ่มเติม เช่น ช่วยเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ไหม คุณรู้สึกอย่างไรกับสิ่งนั้น ถามเพื่อความกระจ่าง หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจ ให้ถามคำถามเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ใช่เพื่อจับผิด เช่น คุณช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหม 3. หยุดคิดก่อนพูด หายใจเข้าลึกๆ ก่อนที่จะตอบสนอง ให้หายใจเข้าลึกๆ และใช้เวลาสักครู่เพื่อรวบรวมความคิด ประเมินความจำเป็น ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดนี้จำเป็นหรือไม่ มันจะสร้างประโยชน์ หรือก่อให้เกิดปัญหา พิจารณาผลกระทบ คิดถึงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการพูดของคุณทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เลือกคำพูด เลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสม และสื่อความหมายได้ชัดเจน หลีกเลี่ยงคำพูดที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความไม่พอใจ 4. เรียนรู้ที่จะเงียบ ความเงียบมีพลัง บางครั้งการเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็มีพลังมากกว่าคำพูดใดๆ มันเปิดโอกาสให้คุณได้คิดวิเคราะห์และไตร่ตรอง ให้พื้นที่กับผู้อื่น ความเงียบยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่น ได้แสดงความคิดเห็น หรือเติมเต็มบทสนทนา 5. พัฒนาสติรู้ตัว เข้าใจอารมณ์ของตนเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณกำลังรู้สึกโกรธ กังวลหรือตื่นเต้น และฝึกที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้พูด ในขณะที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล รู้ขีดจำกัดของตนเอง เข้าใจว่ามีบางเรื่องที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็น หรือไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงรบกวน การฟังมากกว่าพูด ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำแนะนำที่ใช้ได้ดีในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวัน แต่เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่นำไปสู่สติปัญญาที่แท้จริง การเลือกที่จะไม่พูดทุกอย่างที่คิด สะท้อนให้เห็นถึงความรอบคอบ ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ และการควบคุมตนเองที่ยอดเยี่ยมของคนฉลาด เมื่อเราฝึกฝนที่จะฟังอย่างตั้งใจ เราจะเปิดประตูสู่ความรู้ ความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเลือกที่จะพูดอย่างชาญฉลาด คำพูดของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยคุณค่า มีความหมายและน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ ความสุข และความเคารพในทุกด้านของชีวิต เริ่มต้นวันนี้ด้วยการฟังให้มากขึ้น พูดให้น้อยลงและเลือกที่จะพูดเฉพาะในสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่า คุณจะพบว่าโลกใบนี้มีความลับและโอกาสที่รอให้คุณค้นพบอีกมากมาย หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ